เจริญธรรมนะคะ ท่านทั้งหลายที่สนใจยินดีใคร่ในธรรมทุกท่าน วันนี้แม่ชีก็จะมาพูดถึงปลิโพธนะคะ ปลิโพธ 10 อย่างที่เรายังคงพูดกันไม่จบเลย สำหรับบุคคลผู้ที่จะปฏิบัติกรรมฐานเนี่ย ถ้ามีศีลที่บริสุทธิ์อยู่แล้ว และเราก็ควรที่จะตัดเครื่องกังวล ก็คือตัวปลิโพธนั่นเองนะคะ เรากล่าวกันไปก่อนหน้านั้นก็คือ 3 อย่างแล้วนั่นเอง ก็คือ 1 อาวาสปลิโพธ เครื่องกังวลคือที่อยู่ 2 กุลปลิโพธ เครื่องกังวลคือตระกูล 3 ลาภปลิโพธ เครื่องกังวลคือลาภ ต่อมาข้อ 4 คณะปลิโพธ เครื่องกังวลคือหมู่คณะนั่นเอง เครื่องกังวลคือหมู่คณะยังไง คณะในที่นี้ก็ได้แก่คณะที่ศึกษาพระสูตร หรือคณะที่ศึกษาพระอภิธรรมนั่นเอง ถ้าภิกษุใดเนาะ มัวสาละวนสอนนะคะ มัวสาละวนสอนอรรถกถาบาลีอะไรอย่างนี้อยู่ หรือว่ามัวสอนพระบาลีหรืออรรถกถาอยู่ ภิกษุนั้นนะคะ ก็ย่อมไม่ได้โอกาสในการที่จะบำเพ็ญสมณธรรมนั่นเอง ท่านก็จึงให้ตัดปลิโพธข้อนี้เสียก่อนเนาะ ถ้าเราจะไปปฏิบัติเนาะ แล้วก็ควรที่จะตัดข้อกังวลเกี่ยวกับข้อผูกพันในหมู่คณะที่เราจะต้องมีหน้าที่สอนนักศึกษาเหล่านั้นนะ ก็ถ้าเราสอนไปมากแล้วเนาะ เราก็ควรที่จะสอนให้จบไปเลยเนาะ แล้วก็ปลีกตัวไปบำเพ็ญสมณธรรมของเรานะ หรือว่าปลีกตัวไปปฏิบัตินั่นเอง แต่ว่าถ้าการสอนของเราเนี่ยมันก็อีกนานกว่าจะจบได้อย่างเงี้ย เราก็ควรที่จะอาจจะไปขอให้กับอาจารย์คณะอื่นเนาะ สอนนักศึกษาเหล่านั้นเนาะ ก็ท่านก็บอกว่าไม่ควรที่จะไกลเกิน 1 โยชน์นั่นเอง 1 โยชน์ในที่นี้ก็คือ 16 กิโลนั่นเองนะคะ ไม่ควรที่จะไกลเกิน 1 โยชน์คือ 16 กิโล พอเราไปขอท่านเนาะ เราก็บอกว่ามีนักศึกษากลุ่มนี้ที่จะต้องศึกษา ขอท่านนี้สอนนักศึกษากลุ่มนี้ได้ไหม แต่ถ้าท่านไม่สามารถที่จะสอนได้นะคะ เราก็กลับมาบอกกับนักศึกษาของเราว่า พวกท่านนี่ก็แยกย้ายกันไปก่อนนะ ไปอยู่ในที่ที่ผาสุกของตนของตนก่อน ส่วนตัวท่านเนี่ยจะไปทำกิจนะ หรือว่าเราจะบอกว่าเราเนี่ยจะไปทำกิจของตัวเองก่อน อะไรอย่างนี้ แล้วก็ไปบำเพ็ญสมณธรรมของตัวเองอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็จะทำให้เราสามารถที่จะตัดเครื่องกังวลเกี่ยวกับเรื่องหมู่คณะที่เรายังคงค้างคาในการที่เราจะต้องสอนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะได้ไปปลีกตัวบำเพ็ญสมณธรรม ปลีกตัวบำเพ็ญสมณธรรมของเราได้โดยสะดวกนั่นเอง โดยที่ไม่มีอะไรมากังวลในระหว่างที่เรากำลังปฏิบัตินั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นปลิโพธข้อที่ 4 นั่นเองนะคะ ถ้าเรามีข้อกังวลนะคะ หรือว่าความที่จะมีความกังวลใจในเรื่องนี้เนี่ย เราก็ควรที่จะตัดข้อกังวลในข้อนี้ก่อนนั่นเอง แล้วเราจึงจะไปปฏิบัติได้โดยที่ไม่มีความกังวลใจ แล้วก็สามารถที่จะทำใจของเราให้สงบได้โดยง่ายนั่นเองนะคะ